ดูค่าฝุ่นกันให้ชัดนี่คือค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่บุกมาประเทศไทยตอนนี้คือมันหนักมากๆแบบนี้เราจะต้องพึ่งเครื่องฟอกอากาศได้แล้วป่ะแต่จะเป็นแค่เครื่องฟอกอากาศธรรมดามันก็ไม่ได้นะครับยุคนี้เนี่ยมันจะต้องสามารถต่อ Wi-Fi และสั่งใช้งานได้ทุกที่บนโลกอย่างเครื่องฟอกอากาศไดกิ้นตัวนี้นะครับผมก็สามารถที่จะต่อ Wi-Fi และสั่งใช้งานได้ทั่วโลกเหมือนกันแต่จะต้องเชื่อมต่อยังไงได้บ้างนะครับใครมีเครื่องฟอกอากาศของไดกิ้นเนี่ยลองทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับผมให้เราทำการเปิดเครื่องฟอกอากาศไดกิ้นตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ยไปที่นี่ครับสัญลักษณ์รูป Wi-Fi ด้านบนตรงนี้นะเป็น off on ตรงนี้นะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยให้เป็นไฟสีส้มแบบนี้นะครับผมจะกดค้างไว้ห้าวิให้ไฟสีส้มกระพริบก็ได้นะครับ และจากนั้นนะครับให้ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Daikin Mobile Controller นะครับผมอันนี้ถ้าใครไม่มีนะต้องรีบไปโหลดด่วนๆนะครับไม่อย่างนั้นจะพลาดและวิธีควบคุมเครื่องฟอกอากาศนะครับผมผ่านตัว Daikin Mobile Controller อันนี้จริงๆก็ง่ายมากเลยครับให้ทุกคนเนี่ยเข้าที่แอปพลิเคชันนะครับผมซึ่งถ้าเข้าไปเนี่ยเขาจะไม่เจอ unit อะไรเลยนะให้ทุกคนนะครับผมไปเพิ่มที่ Add Adapter ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วก็กดที่คำว่า Adapter Product นะครับนี่อันนี้ก็กดคำว่า No ไปได้เลยนะครับแล้วก็ทำการกด next ไปได้เลยนะแล้วก็ next ไปได้เลยนะครับซึ่งเขาจะให้เรานะครับผมไปล็อกอินนะฮะตัวของ Wi-Fi เครื่องฟอกตัวนี้นะครับผมซึ่งสามารถจะดูได้นะครับผมที่ด้านข้างเครื่องว่าชื่อ Wi-Fi กับตัวรหัสของตัวนี้ชื่อรุ่นว่าอะไรนะครับเมื่อเราใส่แล้วเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กลับมาที่แอปพลิเคชันได้เลยนะครับผมก็กด next ถัดไปได้เลยกด next ได้เลยนะครับแล้วก็กด next ได้เลยและเราเลือกสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านเรานะครับที่ต้องการเชื่อมต่อนะจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านต่างๆให้เรียบร้อยนะครับผมพอใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็กด next ไปได้เลยนะ เรียบร้อยครับกด next ไปได้เลย หลังจากนี้เนี่ยตัวของแอปพลิเคชัน Daikin Mobile Controller นะครับก็จะมีตัวของเครื่องฟอก Daikin ตัวนี้เนี่ยขึ้นมาได้เลยนะครับสามารถเข้าไปปรับการตั้งค่าต่างๆได้เลยดูค่าฟงค่าฝุ่นได้นะครับสามารถสั่งเปิดสั่งปิดได้
ซึ่งให้เรานะครับอย่างสั่งใช้งานจากที่ไหนก็ได้บนโลกนะครับไปแตะที่รูปฟันเฟืองนะครับจากนั้นเนี่ยไปที่ out of home นะครับซึ่งเขาจะให้เราเนี่ยสร้าง account ก่อนนะครับผมเราก็สามารถไปสร้าง account ได้ที่ create out of home ไอ ดี ได้เลยพอเข้าไปแล้วนะครับผมเขาก็จะให้เราตั้งนะฮะชื่อเครื่องเป็น ไอ ดี ขึ้นมานะครับผมก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับจะตั้งชื่ออะไรก็ได้เนาะและเขาก็จะให้เราตั้ง password ขึ้นมานะครับผมก็ตั้ง password ไปได้เลยนะครับและเขาก็จะให้เราล็อกอินเข้าไปนะครับก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยเนาะและตัว out of home เนี่ยก็ทำการเปิดปุ่มสีเขียวขึ้นมานะครับนั่นก็แปลว่าเราสามารถจะสั่งใช้งานจากที่ไหนก็ได้บนโลกแล้วนะครับ
เป็นไงง่ายไหมนะครับสามารถต่อ Wi-Fi กับเครื่องฟอกอากาศไดกินง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันแบบนี้เลยนะครับซึ่งถือว่าสะดวกแบบโคตรๆอ่ะเราจะอยู่ที่ทำงานนะครับผมจะอยู่บนรถไฟฟ้าก็สามารถเปิดสั่งรอไว้นะครับผมจะเปิดจากที่ไหนเนี่ยก็สุดแต่ใจจะไขว่คว้าได้เลยนะและตอนนี้เนี่ยยังสามารถดูนะครับพวกความเข้มข้นนะค่าฝุ่นต่างๆที่บ้านได้ด้วยนะครับว่าเฮ้ย พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่าเท่าไหร่อุณหภูมิที่บ้านกี่องศาและความชื้นเนี่ยก็สามารถเช็คได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะเออสะดวกมากเอาเป็นว่าใครที่ไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้เชื่อมต่อตัวเครื่องฟอกอากาศไดกินนะครับผมไว้กับแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็ต้องรีบไปต่อเลยนะครับผมแค่นี้เนี่ยบ้านเราก็จะสะอาดหายใจโล่งขึ้นนะครับผมยังไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กับคลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับผมจะไป